สวัสดีเยาวรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นทางด้านของเฟิงมินนะฮะแล้วก็จะมา เล่น perk ประจำตัวของเขาเลยนะครับก็มี ช่างเทคนิคนะฮะจะทำให้ เวลาเรากด skill check ผิดนะเครื่องจะระเบิด แต่ว่าไม่มีเสียงนะครับผมเสียงจะดังเบามากนะครับผมแล้วก็สูญเสียความคืบหน้า 3%นะฮะ เครื่องปั่นไฟสูญเสียความคืบหน้าปกติ แล้วก็ ปราดเปรียวนะครับผม หลังจากที่กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะฮะ เราจะวิ่งเร็วขึ้น 150%นะฮะ เป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็ติดสถานะหมดกำลังเวลา 40 วินะครับผม อย่างที่ 3 นะฮะ ก็คือตื่นตัวนะฮะ perk นี้จะทำให้เราเห็นฆาตกรตอนฆาตกรทำลายสิ่งของนะ ไม่ว่าจะพังเครื่องหรือว่าพังไม้นะผม เราจะเห็นนะฮะ แล้วก็ perk ที่พำนักของแม่ ปาเลสฟอเรส วันนี้เราไม่ได้เกิดกับใครเลยอะเดี๋ยวเราอยู่ที่โจ่งแจ้งเกินนะมันจะโดนเหมือนเพื่อนซ่อมแล้วนะฮะ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าเหมือนจะ AFK หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แล้วทำไม texture ไม่โหลดวะเนี่ย เคก็แย่แล้วนะผม มาแล้ว อุ๊ย ง้างรองี้เลย นี่ฮะ เราจะเห็นครับผม พูดอะไรของผมเนี่ยปวดขี้ไม่มีอารมณ์เล่นเลยว่ะเฮียโอเคเรามาซ่อมเครื่องนี้ต่อนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีใครล้มนะครับผม เหมือนผมจะหลุดออกมาได้แล้วนะครับผมปวดขี้ว่ะ เอาเครื่องนี้เสร็จเลยเพื่อน โอ้แม่งเอ้ยนี่ฮะ เวลาเราเครื่องพังมันจะเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้มันกระตุกหาแม่งไอ้สัสโอเคเพื่อนโดนแล้วโอ้ย โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่องนะ ตอนนี้เพื่อนน่าจะจุกอยู่นะชิบหายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้ก่อนนะครับ โอ้ยเหี้ยว ตุกห้ามแม่งดิเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนนะ โอเค เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นผมนะฮะ ตอนนี้เพื่อนถูกช่วยไปแล้วนะครับผม แม่งเอ้ยมันปวดขี้โอ้โอเคเพื่อนฮิวกันแล้วทำไมมันต้องกระตุกทุกครั้งที่มีการปฏิกิริยาส้นตีนเลย นี่เสียงไปไกลแล้วนะฮะ ดีนะมี perk นั้นช่วยไว้แม่งกระตุกตอนนี้พอดีเวนไม่งั้นเพื่อน report กูเนี่ยเลย เหมือนตอนนี้น่าจะเจอทางด้านที่ killer rank ต่ำนะครับผม ซึ่งน่าจะรับมือได้อยู่ แล้วกำลังพังเครื่องหรือพังไม้สักอย่างครับผม ตอนนี้กำลังมองหาอะไรสักที่ฮะ เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาครับผม ฮะโอ้อยู่ไกลมากโอเค โอ้ยปวดขี้โอ้ย อะไรวะ ไม่โดนด้วยนะ อะไรวะยืนโอ้โหผมไม่เห็นนะเมื่อกี้แล้วปลาไม่โดนเลยนะโอ้โห อย่างสุด นี่ไงแกะโทเทมหน่อยแล้วกันเพิ่มแต้ม ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยไม่ค่อยได้เห็นหน้าฆาตกรเปิดประตูไหนวะเนี่ย น่าจะประตูฝั่งนู้นนะครับ ไม่ใช่ประตูฝั่งนี้ว่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู ก็วิ่งตามมาซะแบบ ไอเวนประตูฝั่งนี้ไหนวะเพื่อนโอเคนำไปเลย เอาเข้าไปเอาเข้าไป Yes sir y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 es sir ทำหาอะไรก็ไม่รู้โอเคจบคลิปปวดขี้ไปขี้กัน